พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ความจริงเกี่ยวกับโรคระบาด สถานการณ์ขององค์ชายเจ็ดมิสู้ดีเท่าไรเขาคงมิยอมอยู่เฉยเป็นแน่ อันหลิงเกอปลายตามองครู่หนึ่งเจ้าหลานอยู่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยมิต้องสงสัย ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังไปตรวจสอบเรื่องโรคระบาดแต่นึกมิถึงว่าระหว่างทางหนอนกูในกายอันหลิงเกอจะเกิดกำเริบขึ้นมาพอดี อึก เป็นอันใดไปมู่จวินฮานตกใจมาก ช่วงนี้พวกเขามิทันได้ดูวันเวลาและมิคิดว่าอาการของอันหลิงเกอจะกำเริบวันนี้พอดี ผู้บังคับรถม้าจึงรีบไปตามท่านหมอมาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขากำลังรอมู่จวินฮานออกคำสั่งว่าควรทำเช่นไรต่อไป มู่จวินฮานมองท่านหมอที่ถือกล่องยาอยู่ครู่หนึ่งก่อนเดินเข้าไปในห้องแล้วบอกว่าเข้ามาดูสิว่าอาการป่วยของนางเป็นเช่นไร มู่จวินฮานรู้ดีว่าตอนนี้หมอธรรมดามิสามารถรักษานางได้ ทว่าตอนนี้ซูโจวมิอยู่ด้วยจึงมีเพียงหมอธรรมดาพวกนี้ที่พอช่วยได้บ้าง ท่านหมอจึงรีบเดินเข้าไปแล้วตรวจร่างกายของอันหลิงเกออย่างชำนาญก่อนขมวดคิ้วแน่นแล้วส่ายหน้าไปมาอาการเช่นนี้คงโดนพิษแต่ก็เหมือนมิใช่ยากจัดการได้จริงๆเมื่อได้ยินท่านหมอกเล่ามู่จวินฮานก็มีสีหน้ามิพอใจขึ้นมาทันทีช่วยให้นางสงบลงก่อนแล้วกัน อันหลิงเกอรู้สึกทรมานมากท่านหมอจึงต้องทำตามคำสั่งของมู่จวินฮานเท่านั้น เมื่อเห็นบุรุษท่าทางน่ากลัวตรงหน้าแล้วท่านหมอก็มีเหงื่อซึมตามหน้าผากจากนั้นก็รีบพยักหน้าตอบรับข้าจักพยายามข้าจักพยายาม ท่านหมอเหมือนไม่เคยเจอคนไข้ที่มีอาการเช่นนี้มาก่อนเขาไม่รู้ว่าคนพวกนี้เป็นผู้ใดกันแน่ถึงได้มาพบความเจ็บปวดเยี่ยงนี้ได้ ภายในห้องเงียบไร้เสียงใดแม้แต่เสียงลมหายใจก็แทบมิได้ยินคนที่อยู่บนเตียงมีใบหน้าซีดเซียว มันซีดยิ่งกว่าตอนอยู่บนรถม้าเมื่อครู่เสียอีกทำให้เขารู้สึกราวกับว่านางพร้อมหายไปจากโลกใบนี้ได้ตลอดเวลา ข้าจักลองถ่ายเลือดก็แล้วกันอยู่ๆท่านหมอก็รู้สึกว่าอาการของแม่นางตรงหน้าคล้ายเกิดจากการที่เลือดกำลังต้านทานอันใดบางอย่าง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจออกมา มู่จวินฮานที่อยู่ด้านข้างมิได้กล่าวสิ่งใดเขามองเลือดที่ค่อยๆไหลออกมาจากนั้นอันหลิงเกอก็สงบลงตามลำดับ เฮ้อท่านหมอถอนหายใจออกมาทันทีมู่จวินฮานจึงมองไปที่บาดแผลของนางซึ่งมีผ้าพันเอาไว้แต่ยังมีเลือดไหลออกมามิหยุด ท่านหมอเช็ดเหงื่อบนหน้าผากแล้วเอ่ยกับมู่จวินฮานตอนนี้อาการของนางสงบลงแล้วต่อจากนี้ขอเพียงพักผ่อนให้มากก็พอ ขอบคุณมากเขาเม้มปากแน่นคำนี้มิใช่คำที่ออกมาจากปากของเขาโดยง่ายเลย ท่านหมอเอ่ยลาแล้วเดินจากไปองครักษ์ด้านนอกให้เงินค่ารักษาตอนที่เขาออกไปส่วนมู่จวินฮานอยู่เฝ้าในห้องทั้งคืนวันรุ่งขึ้นก็เดินทางกลับเข้าเมืองหลวง เขากอดนางไว้ในอ้อมแขนอย่างทนุถนอมตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้นางก็ยังมิได้สติ เขาจึงทำได้แค่ปลอบใจตนเองว่าสามารถลดความทรมานของนางได้มิน้อยแล้ว ทว่าความร้อนรนในใจมิได้เบาบางลงเลย ขณะเดียวกันองครักษ์ที่มู่จวินฮานส่งไปตรวจสอบเรื่องโรคระบาดก็กลับมาเช่นกัน เขาอาศัยตอนที่รถมาหยุดวิ่งเข้ามารายงานให้มู่จวินฮานทราบเรียนท่านอ๋องเรื่องครั้งนี้ก็เกี่ยวข้องกับแม่น้ำขอรับ ข้ารู้แล้วเจ้าออกไปก่อนเขามองคนที่อยู่ในอ้อมกอดแล้วอดรู้สึกละอายใจมิได้หากมิดึงนางเข้ามาเรื่องพวกนี้ก็คงมิเกิดขึ้น แววตาของมู่จวินฮานทอประกายอ่อนโยนแล้วกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้นรอเจ้าหายดีแล้วข้าจักชดเชยให้เจ้าเอง เสียงของเขานุ่มนวลจนคล้ายว่ามิใช่อ๋องมู่คนเดิมเพียงแต่อันหลิงเกอยังมิได้สติจึงมิได้ยินคำพูดของเขา ในที่สุดก็กลับถึงจวนและระหว่างทางมิได้ประสบอุบัติเหตุใดอีกเขาอุ้มอันหลิงเกอเข้าไปในห้องด้วยตนเองแล้วสั่งปี้จูที่ยืนรออยู่หน้าห้องหากพระชายาฟื้นแล้วให้คนไปตามข้าทันที ปี้จูมองพระชายาที่อยู่ในเบาะของท่านอ๋องอย่างกระวนกระวายใจมิรู้ว่าตอนที่พวกเขาออกไปข้างนอกเหตุใดพระชายาจึงหมดสติหรือว่านางได้รับบาดเจ็บ ปี้จูพยักหน้ารับคำบ่าวทราบแล้วเจ้าค่ะ มิรู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดอันหลิงเกอที่นอนอยู่บนเตียงก็ลืมตาขึ้นเมื่อเห็นข้าวของที่คุ้นเคยจึงรู้ได้ว่าตนอยู่ที่จวนแล้ว นางกำลังเปล่งเสียงออกมาแต่ปี้จูที่อยู่ด้านข้างกลับคุกเข่าลงพร้อมกล่าวไปพลางร้องไห้ไปว่าพระชายาในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้วเจ้ากะ เกิดอันใดขึ้นเหตุใดเจ้าต้องร้องไห้ด้วยนางมองปี้จูอย่างสงสัย จากนั้นก็รู้สึกเจ็บที่ข้อมือจนหน้าถอดสีเกิดอันใดขึ้น ปี้จูเช็ดน้ำตาพร้อมพูดอย่างน่าสงสารปี้จูต้องถามท่านถึงจักถูกเหตุใดท่านออกไปกับท่านอ๋องแล้วได้บาดเจ็บกลับมาเช่นนี้เจ้ากะตอนที่ท่านอ๋องอุ้มท่านกลับมาท่านยังมิได้สติเลยเจ้ากะ ข้อมือที่เจ็บเหมือนโดนมีดกรีดเตือนเตือนให้หวนนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่นางมิอยากบอกให้ปี้จูกังวลอย่างไรเรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้วนางจึงทำเพียงปลอบใจปี้จูเอาละมิมีอันใดหรอกข้าก็ฟื้นแล้วมิใช่หรือ นางมองภายในห้องแต่มิเห็นเงาของมู่จวินฮานจึงถามด้วยความสงสัยจวินฮานอยู่ที่ใดเหตุใดมิเห็นเขาเลย ตอนนั้นเองที่ปี้จูเพิ่งนึกถึงคำสั่งของท่านอ๋องได้จึงรีบให้สาวใช้ที่อยู่ด้านนอกไปแจ้งข่าวแก่มู่จวินฮานทันที พระชายาพิษหนอนกู่ของท่านรักษาหายหรือยังเจ้ากะ ปี้จูรู้ดีว่าร่างกายของอันหลิงเกอร์ผิดปกติแต่ทำให้สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็วกว่าคนทั่วไปครั้งนี้จึงนับว่ามีความโชคดีในความโชคร้ายอยู่เช่นกัน แต่อันหลิงเกอร์ส่ายหน้าให้เพราะก็มิรู้ว่าแผลที่ข้อมือเกิดจากการรักษานางหรือไม่ มู่จวินฮานมิคิดว่าอันหลิงเกอฟื้นเร็วถึงเพียงนี้เขาถึงขั้นกลัวว่าหากตอนที่มาถึงห้องแล้วนางมิฟื้นขึ้นมาจริง หาแล้วเขาจะทำเช่นไรแต่โชคดีที่ตอนนี้นางฟื้นแล้วเขาจึงมิต้องกลัวจนอกสั่นขวัญหายอีก ระหว่างทางมู่จวินฮานอดกลัวมิได้เขามิรู้ว่าเมื่อพบนางแล้วควรกล่าวอย่างไรดีมาดของท่านอ๋องได้หายไปในพริบตาเพราะตอนนี้เขาคิดแค่ว่าทำอย่างไรถึงทำให้นางรู้สึกสบายมากที่สุด ท่านอ๋องปี้จูที่ยืนอยู่ข้างเตียงเห็นเงาของเขาที่ปรากฏขึ้นตรงประตูเป็นคนแรกจึงรีบเดินออกไปคำนับทันที เขามองคนที่อยู่บนเตียงอย่างประหม่าแล้วกระแอมออกมาเบาๆเจ้าออกไปก่อนที่นี่ข้าจักดูแลเอง ตอนแรกเขาคิดหยุดอยู่ด้านนอกเพื่อเรียบเรียงถ้อยคำที่จักทำให้นางดีใจเสียก่อน แต่คาดมิถึงว่าจักถูกปี้จูพบเข้า อันหลิงเกอมิได้กล่าวสิ่งใดออกมาเพราะนางก็กำลังครุ่นคิดเรื่องหนอนกู่ในกาย นางจึงอดรู้สึกกังวลใจมิได้สุดท้ายก็เป็นมู่จวินฮานที่เอ่ยปากเอง เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณท่านอ๋องเกอเอ๋อมิเป็นอันใดแล้วเจ้ากะ เด็กคนนี้ไร้เรี่ยวแรงออดอ้อนหรืออย่างไรแต่มู่จวินฮานรู้ดีว่ามิใช่เวลาคิดถึงเรื่องเช่นนี้เขาจึงยิ้มออกมาแล้วเดินไปข้างเตียง นางมิรู้ว่าเขาต้องการทำอันใดแต่ร่างกายที่เกร็งขึ้นมาก็เผยให้เห็นความตื่นเต้นในใจนางได้เป็นอย่างดี นางพยายามออกห่างจากมู่จวินฮานทว่าแค่ขยับเบาๆก็รู้สึกเจ็บขึ้นเป็นระลอก ดังนั้นจึงทำให้นางมิกล้าขยับตัวมากนัก
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ